โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม GUYEDIT กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมา ลง dungeon ไปยังไงให้ไกลในสูตรของผมนะครับ แบบคนเดียวเนาะไม่ได้ใช้เพื่อนด้วยก็คือแบบ สำหรับคนที่เหงาๆนะครับ คือเอ่อไม่มีเพื่อนเล่นด้วยครับ ก็ใช้สูตรผมได้นะครับ อันนี้เป็น dungeon ฟาร์ม damage นะครับ ไม่ใช่ฟาร์ม wave เนาะก็อาจจะไปได้ไม่ไกลแต่เราจะฟาร์มอ่าจะเพิ่งให้ฟาร์ม damage กันนะครับ ว่าทำยังไงให้ได้ damage เยอะๆในส่วนของผมนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมโดยเฉพาะนะครับ ก็ ในในสูตรนี้เนี่ยจะต้องใช้การ buff วนด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามัน buff วนยังไง หรือว่าใช้เออร์วินยังไงเนี่ยก็แนะนำให้กลับไปดูคลิปที่ผมอ่าอัปโหลดครั้งที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนาะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับอ่าขอบคุณสำหรับ ห้าสิบ Subscribe นะครับที่ผ่านมาเนาะก็ ค่อนข้างที่จะนานกว่าจะ ทำแต่ละคลิปได้เนาะก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ ก็ใครหน้าใหม่นะเก่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากให้ผมทำอะไรบ้างเนาะผมก็จริงๆผมก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละแต่ผมก็ยังอาจจะไม่ได้ตอบเนาะก็แบบอย่างเช่นแบบคอมเมนต์ถามมาว่าพี่ตอนนี้ต้องทำยังไงอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่แน่ใจผมก็เลยไม่อยากตอบนะครับ ว่าแบบตอนนี้มันดีไหมหรือแบบถ้าผมตอบไปมันผิดอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ เออก็จะรู้สึกผิดนะครับ ก็เออก็อาจจะแบบอันไหนที่ไม่แน่ใจเนี่ยผมจะไม่ตอบแล้วกันแต่อันไหนที่ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจผมก็จะตอบให้เนาะว่าแบบตัวนี้ไปแทนได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก็ในส่วนของเซตวันนี้นะครับก็จะมี Speed Wagon ถ้าไม่มี Speed Wagon เนี่ยเอาตัวอื่นมาได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เอา Speed Wagon กับบูมามาเนาะจะได้ปั๊มเงินเนาะแล้วก็มีหนวดดำแล้วก็ ลืมชื่อ มีฮอกอ่าเออร์วินแล้วก็อูริวนะครับมีฮอกเป็น damage หลักของผมเนาะก็คือผมจะที่ผมต้องเอาตัวฟาร์มเงินมาสองตัวเนี่ยเพราะว่าจะได้มาลงมีฮอกรัวๆเนาะเพราะว่ามีฮอกมันอัพค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แล้วก็ถ้ามีไฟออฟเนี่ยแนะนำให้ใส่กับมีฮอกด้วยนะครับจะได้ damage เยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะหรือว่าถ้าใครไม่มีไฟออฟก็ใส่บูไอออฟก็ได้มันจะได้กว้างๆเนาะ โอเคครับเราก็มาเข้าในด่านลีกูล่านะครับลีกูล่าไป let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาใน map แล้วนะครับก็ ถ้าเริ่มเมื่อเริ่มมาเนี่ยเราจะใช้อูริวเป็นตัวต้นเกมเนาะแล้วก็ไอ้ส่วนของ Speed Wagon กับบูมาเนี่ยอย่าเพิ่งวางเนาะวันนี้เป็นส่วนของผมก็คือให้กด normal ไปนะครับมันจะได้ทำ damage และก็ wave ได้ไกลๆเนาะเพราะว่าถ้าสมมติกด extreme อย่างเงี้ยถ้าเราอัพมีฮอกไม่ตันหรือว่าอัพมีฮอกยังไม่ถึงไหนแล้วเราแบบแพ้ก่อน damage เราก็จะน้อยไปด้วยนะครับอันนี้เป็นสูตรที่ผมเล่นนะครับแต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น All Star เนาะก็ ติด ติดอะไรวะกำลังทำโปรเจกต์อยู่นะครับก็เลยไม่ว่างนะฮะ เมื่อเริ่มมาครับยังยังไม่ต้องวางตัวนะครับเราเรา save เงินให้ถึงหกร้อยแปดสิบแล้วเราค่อยวางอ่าโอริวตรงนี้ทีเดียวนะครับเหมือนกับ เหมือนกับคลิปวันก่อนนะครับแบบคลิปไอที่ผมไปลงกับเพื่อนเนาะ งั้นระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอตัดเวลาไปตอนที่มันมีเงินครบแล้วแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ wave ที่สามแล้วเนาะเฮ้ย wave ที่สองแล้วนะครับก็เราก็จะทำการให้ wave ที่สามมาแหละเราก็จะทำการวางอูริวอ่าเรียบร้อยมันก็จะเคลียร์ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ อ่ารอให้มันเดินมา ตอนนี้ก็จะโดนเคลียร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวข้างหลังที่มันเดินผ่านมาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ามันจะมาโดนอ่าทางวงตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่มันเดินมาไกลตรงนี้นะครับ ก็ถ้ายังไม่ได้วางก็รีบวางนะครับไม่งั้นมันจะออกจากวงแล้วก็เข้าบ้านไปได้นะครับ แต่ wave แรกๆก็คงไม่ต้องกลัวหรอกมั้ง เพราะว่ามันมันก็เวลเลือดน้อยๆเนาะ โอเคครับ เมื่อเราวางโอริวแล้วเราก็จะทำการลงพวกตัวปั๊มตังไปเลยนะครับ แนะนำแนะนำให้วางแบบบูมากับสปีดวากอนและอัพพร้อมกันไปแบบสลับกันไปนะครับ เพราะว่ามันจะได้เสริมเงินกันไปนะครับ นี่เป็นสูตรของผมเนาะ ถ้าใครสะดวกยังไงเนี่ยก็อัพตามนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเป็นสูตรของผมคนเดียวเนาะ ถ้าสมมุติทุกคนรู้สึกว่าสูตรของผมมันไม่ได้ใช้ได้ขนาดนั้นก็ใช้สูตรของตัวเองก็ได้นะครับ มาปะปนช่วยเสริมกันก็ได้นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมมีเงินวางพวกตัวเอ่อ damage หลักแล้วแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะปั๊มเงินแล้วก็ให้อ่าอูริวเนี่ยเคลียร์พวกตัวต้นต้นเกมไปนะครับ เพราะว่าอูริวเป็นตัวต้นเกมเนาะอ๋อครับ แล้วก็ลืมบอกเนาะ ก็เวลาเราวางอูริวเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมอัพกันด้วยนะครับ ไม่งั้นไอ้พวกตัวที่มันเป็น powerful หรือว่าเอ่อ powerful สองเนี่ยมันจะเอ่อจัดการไม่ได้นะครับอ่าแค่นี้แหละครับนั้นเดี๋ยวเราไปฟังมันกันต่อดีกว่าครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อ่าอัพพวกตัวเงินจนตันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สังเกตได้ว่า wave ยี่สิบ กว่าแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ผมก็ใช้แค่อูริวตัวเดียวในการเอ่อกันบ้านนะครับ แล้วก็ใช้อัปเกรดแค่ขั้นเดียวเนาะ มาฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มวางเอ่อ เอออะไรวะลืมชื่ออีกแล้ว มีฮอกนะครับมาเริ่มวางมีฮอกกันนะครับ นะครับ แล้วก็วางเรียงกันไปเลยนะครับ แนะนำให้มันอยู่มุมซ้ายๆตรงนี้นะครับ มันจะได้เอ่อตีโดนถึงประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าใส่ Blue Eye Off ก็น่าจะโดนทั้งระยะเลยนะครับ ถ้าใครใส่ Blue Eye Off เนาะ มาเดี๋ยวเราก็จะทำอย่างนี้กันเลยนะครับ แนะนำให้วางเป็น เป็นจะพูดยังไงดีวะ คือจะวางเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ จะวางเป็นแนวยาวก็ได้ เพราะมันจะได้ตีแบบรอบ map ก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นแนวหลังมันจะได้ตีถึงฐานได้นะครับ ปกติผมชอบวางเอ่อแบบนี้เนาะ มันจะตีแบบถึงประมาณแถวๆนี้อ่ะ มันผมผมชอบแบบนี้แหละ จะพูดยังไงถ้าถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะเริ่มอัพกันแล้ว แนะนำนะครับวิธีวิธีการอัพพวกตัวละครเนี่ย ผมแนะนำว่าให้อัพทีละตัวไปนะครับ ไม่ใช่แบบเฮ้ยตัวนี้แม่งเงินได้แล้วนี่หว่าอัพตัวนี้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบแบบสมมติถ้าคุณอัพแบบตัวละห้าพันห้าพันห้าพันไปอย่างเงี้ย คือเงินมันจะหมุนหมุนเขาเรียกเงินมันจะหมุนไม่ทันอ่ะเข้าใจใช่ไหมเราก็แบบอัพไปทีละตัวดีกว่าแบบให้ตัวนี้ตันก่อนแล้วค่อยอัพตัวต่อไปเนาะ อันนี้น่าจะเป็น common sense ของหลายๆคนเนาะ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังจะทำแบบเอ่ออัพทีละพันทีละพันไปหลายๆตัวเนาะ ก็ ก็อยากให้อยากให้คิดใหม่นะครับ ว่าให้เราอัพทีละตัวดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าสมมุติเอ่อเราอัพตัวเนี้ยแบบแบบตัวเนี้ยพวกเนี้ยเป็นขั้นสองใช่ปะแต่แบบเหมือนเกมมันจะจบอยู่แล้วอะแล้วแบบทุกทุกตัวไม่ยังเป็นขั้นสองมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไม่เขาเรียกแบบ damage เราก็จะไม่ถึงเนาะ มาฮะ ตอนนี้ก็อันนี้ตัวแรกที่ผมอัพเนาะก็จะ ตีได้ยังไม่ถึงไหนนะครับถ้าอัพตันเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้เนาะน่าจะประมาณแถวๆนี้นั่นเอง เนาะ ละครับงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะทำ skip ไปเลยแล้วกันนะครับแบบทำ skip ตอนที่ผมแบบมัน late game แล้วแล้วเราก็จะได้อ่าเออมาทำ buff วนกันนะครับจะได้ damage เยอะๆนั่นเองโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึง wave ที่หกสิบกันแล้วนะครับก็ ให้ทุกคนเนี่ยตอนนี้ผมก็ระหว่างที่ผมทำ skip ไปเนี่ยผมก็ได้วางเอ่อหนวดดำเนาะตามมุมตามนี้เลยนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่วางสี่มุมตรงนี้เนาะก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวางสี่มุมกันตรงนี้เนาะแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองหนวดดำเนาะก็เลยวางแบบนี้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ะตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเวลาตั้งแต่ wave หกสิบขึ้นไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะไหวแล้วหรือว่าแบบมันเริ่มหลุดมาตรงนี้กันแล้วเนาะก็ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มวางเออร์วินนะครับอ่าวางเออร์วินเลย เราจะวางเออร์วินเหมือนในคลิปที่ผมสอนอ่า สอนอะไรวะสอนทำ buff วนเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description เนาะสำหรับอ่า ลิงก์สำหรับอะไรวะสำหรับคลิปสอนทำ buff วนเออร์วินเนาะ ก็ได้ วางเออร์วินครบสี่ตัวแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเริ่มทำ buff วนกันเลยเนาะตั้งแต่ทำ buff วนไปตอนนี้เนี่ยก็คือให้ทุกคนเนี่ยต้องจดจ่ออยู่ตลอดเวลานะไม่ใช่ห้ามแบบ จะพูดไงคือก็อย่าวอกแวกอ่ะก็คือแบบให้จดจ่อไว้นะครับไม่งั้นมันจะเสียระบบได้ถ้าเราทำไม่ถูก โอเคตอนนี้ก็รอให้มันถึงตัว O นะฮะ ถึงตัว O ปุ๊บกดตัวต่อไป ทีนี้เราก็รอ buff วนนั่นเอง โอเคครับตอนนี้ก็มีฮอกผมเหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็จะอัพตันแล้วเนาะก็ตอนนี้อ่าเหลือขั้นหนึ่งเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ทำ buff วนอยู่ต้องจดจ่อนิดหน่อยนะฮะ อ่า โอเคตอนนี้เราก็ wave เจ็ดสิบสี่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนนะถ้าถ้าโซโล่ถ้าโซโล่แล้วผมลงคนเดียวเนี่ย wave ที่ผมไปไกลได้ที่สุดในการโซโล่ก็ประมาณแปดสิบกว่านะครับ แต่เนี่ยผมก็ จำไม่ได้นะครับว่าแปดสิบเท่าไหร่ ครั้งนี้ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับเพราะว่าเราผมไม่ได้ buff แบบเร็วขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้วถ้าเราจะอยากทำ damage เยอะๆเนี่ยเราก็ buff ตั้งแต่ wave แรกๆก็ได้นะครับแบบ wave ประมาณสี่สิบ สามสิบเนี่ยเราก็เริ่ม buff วนได้แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมแค่จะไป wave ไกลๆเฉยๆไม่ได้จะ ไม่ได้จะทำ buff วนอะไรเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้จะฟาร์ม damage นะครับเพราะว่า damage ผมตันแล้วแต่ว่าอันนี้ก็จะมาสอนวิธีการฟาร์ม damage สำหรับคนที่ไอสอนทำเออสอนฟาร์ม damage สำหรับคนที่เขายัง damage ไม่ตันเนาะ ก็จะบอกนะว่าการทำ buff วนเนี่ยยิ่งเราเว้นระยะเวลานานขนาดไหนเนี่ยเวลาที่เราต้องรีบกดเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเรายื้อเวลาไปมากๆเนี่ยเวลาที่เราต้องกดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะแบบไม่มีเวลาพักมือเนาะ ก็แนะนำว่าถ้าสมมุติมันมันหลอดมันหมดจบแล้วเนี่ยก็ให้รีบๆกดซะมันจะได้อ่า มันจะได้มีเวลามากขึ้นนะครับไม่ใช่เออเราเรารอเวลาซะนานกว่าจะกดเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบเสียได้แล้วก็เราอาจจะวอกแวกมากกว่าเดิมนะฮะไม่มีเวลาพักนั่นเองโอเคครับตอนนี้มีฮอกผมก็ เลยขั้นเดียวเท่านั้นยัง อัพไม่ตันนะฮะเหลือแค่ตัวเดียวเป็นตัวสุดท้ายที่เราต้องอัพเนาะแต่ว่าน่าจะทันพอดีนะครับ เรารอเออร์วินหมดแล้วก็ต่อ ตอนนี้ wave เจ็ดสิบเจ็ดครับผมหวังแค่ wave แปดสิบกว่าก็พอครับประมาณแปดสิบผมก็พอใจแล้วนะครับ อ่าโอเคตอนนี้ผมมีเงินหนึ่งล้านอ้าว โอ้ทุกคนจบแล้วผมเผลอไปกด เผลอไปกด buff ก่อนเวลาเรียบร้อยครับ buff เสียระบบนั่นเอง ก็คือเราก็ต้องรอให้มันอ่ารีใหม่หมดทุกตัวก่อนนะครับก็น่าจะไม่ทันแล้วนะครับมาตอนนี้มีฮอกผมเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วก็อ่ะกดอัพไปนะฮะ อ่าอูริวเดี๋ยวระหว่างรอ เอ่ออะไรวะลืมชื่อเอ่อเออร์วินเนาะแล้วก็มา อัพพวกตัวละครที่มันเป็นตัวรองๆไปก่อนนะฮะ ขอสัก wave แปดสิบก็พอใจแล้วนะฮะ โอเคเราวางพวกตอนนี้เสริม damage ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้มันรีดาว cooldown เสร็จแล้วหนึ่งตัวสองตัว อ่าเหลือแค่สองตัวนี้เราก็จะทำ buff ต่อได้นะฮะ อ่าระหว่างรอทำ buff เราก็วางพวกตัวเสริมๆไปก่อนนะฮะอ่าตอนนี้ buff น่าจะมาทุกตัวแล้วเนาะก็อ่ะเริ่มกดจากตัวนี้ไป รอถึงตัวโอก่อนนะฮะ ตอนนี้ damage ทุกตัวก็จะขึ้นสามล้านเนาะพอเรากด buff ไปแล้ว ถือว่ายื้อได้พอสมควรเนาะมาถึง wave แปดสิบเนี่ย อ่าเรียบร้อยครับ wave แปดสิบสาม ตอนนี้ damage สี่สิบห้า billion นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อย billion เนาะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวผมกดตอนนี้ตัวสุดท้ายครับอ่ะเรียบร้อยครับผมพอใจแล้วเราก็ปล่อยตัวเข้าบ้านไปแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันยังไม่พอใจเนี่ยก็กด buff ต่อไปได้นะครับตอนนี้เราก็ไม่เชิงแพ้นะ เดี๋ยวผมลองกดอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอรอ buff วน แต่มันน่าจะไม่ทันนั่นแหละเราผมปล่อยไปแล้ว อ่าครับก็จบไปที่ได้ damage รวมสี่สิบหก billion นะครับแล้วก็ wave อยู่ที่แปดสิบสามหรือแปดสิบสี่เนี่ยแหละก็ค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบใจยังไงหรือว่ามี trick อะไรเนี่ยก็แบ่งปันใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็ ขอลาไปก่อนครับแล้วก็ถ้าเจอเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะลองเปลี่ยน map บ้างนะครับแบบไปรีวิวรีวิว map อื่นบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า